กับสวัสดีปีใหม่ 2568 ด้วยนะครับ ปีใหม่แล้วนะครับ พี่ๆนะนะครับ ปี 68 แล้วนะครับ ช่างโต้งก็มาพร้อมนะครับ Power Amp TX 3600 นะครับผม สำหรับแท่นนี้ใหม่ๆเลยนะครับ แท่นนี้ เครื่องนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ สวยๆใหม่ๆเลยครับ รายละเอียดเพิ่มเติมทักแชทมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ แท่นแรกของปีนะครับ แท่นแรกของปีช่างโต้งให้พิเศษเลยนะครับ ใครรับนะครับ แท่นนี้ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาท แถมคอร์ส3ทางตัวหนึ่งครับ เอาไปฟรีๆเลยครับ ซื้อ power ตัวนี้ครับ ช่างโต้งให้เป็นของขวัญปีใหม่และเปิด ฤดูกาลแท่นแรก ของปี 68 ครับ ก็ 8,500 นะครับ แถมฟรีคอร์ส3ทางตัวหนึ่งนะครับ ช่างโต้ง ให้ไปเลยครับ ให้ พี่ๆนะ FC ไปใช้เลยครับ เครื่องนี้นะครับสามารถเอาไปดันอะไรได้บ้าง เอาไปดันเบส 18 นิ้วได้ 4 ดอกถึง 6 ดอกเลยนะครับ แล้วแต่สเปคดอกลำโพงนะครับ ถ้าเป็นกลางแหลมนะครับ กลางแหลมก็แล้วแต่ดอกนะครับ ก็ข้างละ 3-4 ก็ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับรายละเอียด อื่นๆทักแชทมานะครับ คลิป test ก่อนส่งก็ ทักแชทมานะครับผม เดี๋ยวช่างโต้งถ่ายให้ครับ แต่ช่างโต้งรับประกันว่าเครื่องนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผม นี่ครับ ตัวนี้เป็น SAE แท้นะครับ ตัวนี้ มีพี่น้องนะครับถามมาว่าแท้นี่ดูยังไงครับ แท้นี่มันจะมีข้างหลังมันนะครับ สำหรับ ค่าย SAE นะครับ มันจะมีสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ สติกเกอร์นะครับ ตรงนี้จะเป็นของ SAE เลยนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ครับ นี่ครับ จะมี QR code นะครับ สแกนหมายเลขเครื่องนะครับ เหมือน Power Amp ค่ายดังค่ายหนึ่งนะครับ Switching Class D นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ Facebook เฉลิมพรยืนสุขนะครับ LINE หรือ เบอร์โทรนะครับ 0893952878 นะครับ ช่างโต้งก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ครับผม คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ